แม็กเหมือนกันอย่ารู้มากเกินน้องไม่เอา
ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า
หนักไว้พี่หนุ่มหนักไว้อย่าเปิด
สิบเก้าแพ็ค
แปด เก้า
เอาย่ายน้ำท่วมบ่ เอา เอาท่วม ขอบคุณหลายๆลูกหลานขอบคุณหลายๆเด้อลูกเด้อ
ไปแจกก้อยไป
เพิ่นจะคนอ่ะ
มีจักคนแม่มีจักบ้าน
แม่แม่มีจักมีจักบ้านมีจักคน
จักบ้าน
มีจะเพื่อน
เออจักบ้าน
จักหลังล่ะแม่ ฮะ
ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละ
อย่าลืมบันไดเองนะ
เราไม่ทันได้ค่ะ
รอสักครู่นะคะเดี๋ยวกำลัง
ผู้ใหญ่เจ้า
มาเอามาเอา ทุกคนละน้ำท่วม
เดี๋ยวผมผมจะผมจะไปโพดตากต่อ
เออ
ขอบคุณนะคะสำหรับถุงยังชีพจ้ะ
ไปไปเอาไปเอา ครับผมอันนี้อันนี้เป็นของอันนี้เป็นของศูนย์ศูนย์เอ่อศูนย์ใหญ่ของจังหวัดนะครับ ท่านผู้ว่านะครับมอบหมายให้ท่านปลัดจังหวัดเอามานำมามอบให้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมจากท่านผู้ว่านะกับท่านปลัดจังหวัดนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้รถไต่ไม่ได้เนาะ
อ่าต้องไปได้อยู่ครับ
ไต่ไต่อยู่
ไปได้อยุ่แต่ว่าแบบว่าต้องแบบว่าบ่ให้สลอเราไปเรื่อย
ค่อยๆไป ของผู้ว่าครับ
ของผู้ว่าจากศูนย์ใหญ่นะครับจากศูนย์จังหวัดครับ
ใช้รถอยู่
เออใช่รถ
ต่อแถวคิว
ยี่ไปข้างหน้าครับ
เดี๋ยวเขาแบกมากก็ได้
ยายเอาต่อกันขึ้นมาส่งต่อมาส่งต่อมาเอามาวาง
ไม่เขาจะไปรถเขาแล้ว ขอบคุณนะคะ
ให้คุณเข้าไปใส่เนี่ย
คนขับรถไถ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ได้แล้วบอกพ่อยังแม่
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายครับขอบคุณหลายครับ
ผม ได้อยู่เนาะ
แต่เราเป็นคนท่าบ่อ
สวยค่ะ
ค่ะ
ไม่มีอะไรก็กินค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวไปให้บ้านได้ครับข้ามข้ามไปนี่เขาเจ้าก็ตั้งเต้นอยู่นะครับครอบครัวตั้งเต้นอยู่ครับอ่ากองมีการ
เออ
โอ้เท่แต่ว่า
นั่นแหละเอ๋ บอกเมียยังเหรอว่าไปใส่มือนี่ ก็ มึงก็รอกูรอ
แล้วก็ไม่รอเราด้วยนะ
ไปไปนั่นแหละไปหา
ของที่ด่าเต็มปากด้วย
รถจนโป้งแล้ว เดี๋ยวสี่ก็หมูพ่อกันนี่เหรอ ตาม
ปากแง่ของปากแง่
โอ้น้ำ
ไอ้เพื่อจะสองถุงท้ายอีกถุงนึงเลย
เออเอาถุงอีกถุงนึง
ไอ้ถุง
แล้วทิ้งเลยนะแล้วทิ้งเลยนะเล่นกับน้ำแล้วทิ้งเลย
บักด่าก็บอกกิน
เต็มแล้วมีแต่น้ำ
ได้หรอบักด่า เอาล้างน้ำเลย
ตาออกได้สุดเลยเนี่ยตา
ลง
เอากลับได้บ่ล่ะ
อ๋อเราไล่สด
เอาพ่อ
คนละถุงคนละถุง
ใครทำแบบเขาเฮา อันนี้ข้าวเรา
ไปตรงนั้นก็ได้
เอานี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยว
ฟาดหลังเรานี่
พี่พี่พี่ช่วยหน่อยกลัวกลัวกลัวบ๊ายบาย
ยายยาย
เอาไหม
ขอบคุณค่ะ เนี่ยนะคะ
เอาเรียก
สิบล้อก็แจกครับ สิบล้อชาวบ้านรับท่วม เทศบาลน้ำท่วมครับ
รูปหล่อใจดีครับ
ครับพี่ครับ
เป็นนายกก่อน
ครับนายกอยู่ครับนายก
เป็นนายกก่อน
แม่ครับแม่ครับ
พ่อดีครับพ่อ
เอาพ่อสวัสดีค่ะ
ไม่ระวัง
ได้ค่ะ
ไปเข้าไปอบตป่ะครับ
อันเมื่อกี้นี่แจกอยู่ตรงนี้ แต่ฝั่งนี้นี่ยังไม่ได้ก็มีบางส่วน ถ้าให้เรียกหมู่ห้ามาอีกหน่อยมาอีกหน่วยงาน
เกือบปินเลยไอ้คันนั้นกลับ
เออเออบอกบอกกันมา อันนั้นกันได้ อันนั้น อันนั้น หมอลำอันนั้น อันนี้
เราเนี่ย
ครับพี่โรจน์ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เพิ่นเอาบัญชีมากลางเนี่ยครับ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่มา
ไปไม่ได้ดอกหันจะไปเด้อ
บอกค่ะให้พ้นผู้แจกนะเพิ่นมาก่อนค่ะ
เพิ่นสิมาเช็คอยู่
เสียไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นสิเช็คเพิ่นสิเช็คกัน
เอาห้าเสียบ่
เท่าไหร่เนี่ย สิบขวดหรอ น้ำบ่พูดต้นเท่าไหร่แล้ว นับเท่าไหร่นับห้าสิบ ห้าสิบ
ห้าสิบยา
เราต้องไปไปต่อเอา หน้าคาแล้วนะครับ
ว่าได้ได้เอาเลยค่ะว่าได้ได้มาเอา
สอง
เอาต้องแบ่งคนอื่น
เอาได้ยังครับสาม
น้ามากกับจริงเขาก็ต้องมาแรงน้ำใจนะ
สาม
แบ่งคนอื่นได้แล้วให้แบ่งให้ไปได้ให้คนอื่นน้ำนะคะ คนที่ยังไม่ได้ก็อีกเยอะเลย
ไปไปไป เดี๋ยวฝนจะตก
ทั้งผมนะผู้ใดได้แล้ว
ไม่
เอาเพื่อเดี๋ยวจบครับ
นับเลยนับเลย
ไหนต่อกันนะ
พี่แจกเลยพี่
ผมครับครับ
เอาอีกสี่ชุดอีกสี่ชุด เอาเลยอีกสามชุด
สู้กันเด้อบัดนี้ ลำลำเรื่อยๆครับ
ครับผม ไปไป